บริษัท แอสตราโก เมดิคอล เน็ตเวิร์ก จำกัด ผู้นำธุรกิจเครื่องมือแพทย์ด้านผิวหนังและความงาม ที่นำเข้าสินค้าชั้นนำจากทั่วโลก ก้าวเข้าสู่ปีที่ สี่สิบ จัดงานเปิดตัวสุดยิ่งใหญ่ AviClear The Future of Clear Skin ตอบโจทย์การรักษาสิวสำหรับคนยุคใหม่
ในส่วนของ Aesthetic เองเนี่ยเราก็มุ่งเน้นไปที่ตัวที่เป็น Game Changer นะครับก็คือตัว AviClear นะครับซึ่งเป็นสินค้าที่บอกถึงสาเหตุของการ ที่เกิดสิวเกิดขึ้นนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยจะเปิดในกลุ่มของ The First AviClear Provider Group ด้วยนะครับก็จะเป็นกลุ่มแรกในเอเชียเลยรองจากอเมริกานะครับเป็นการเปิดตัวสินค้าตัวนี้นะครับ
การที่มีนวัตกรรมการแพทย์ซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ๆนะคะแล้วก็มีการศึกษาการศึกษาที่ยอมรับเกี่ยวกับเรื่องของประสิทธิภาพแล้วก็การรักษานะคะอยู่ในประเทศไทยของเราให้บริการในประเทศไทยของเราเนี่ยก็นับว่าเป็นเรื่องที่สามารถที่จะมีประโยชน์กับประเทศไทยในการที่จะดึงดูดนะคะ นักท่องเที่ยวนะคะหรือว่าชาวต่างชาติให้เข้ามาทำการรักษาในประเทศไทยให้มากยิ่งขึ้นค่ะ
โดยภายในงานมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมาร่วมแบ่งปันข้อมูล และร่วมแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับเครื่อง AviClear เพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและประสบการณ์ต่างๆ ซึ่งนอกจากแพทย์ที่มาร่วมงานจะได้รับความรู้และประสบการณ์ใหม่ๆแล้ว ภายในงานยังมีกิจกรรมสุดพิเศษ เผยโฉมผู้ให้บริการ AviClear เป็นกลุ่มแรกในประเทศไทยด้วย